ริมตลิ่ง แปลกใจจริงทำเฮ้ย โอ้ โอ้จ้ากูไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้แล้วจ้าเดี๋ยวตายบ้าเอ้ย
You better love me again. You better love me again.
เอาเลยนะครับผมก็ต้องขอกลับสวัสดีกันด้วยเลยนะครับวันนี้ผมในเกม Ark Survival Mobile อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราผมจะมาเรียกว่าทำ quest จับโลมาเว้ยเอ๊ะ ทำ quest จับโลมานะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะ นะ มาครับ quest โลมาแล้วก็ต้องเออไป จับโลมานะครับถ้า ไปจับก็ต้องมีอะไรมีอาน เอออานโลมานี่ไง ได้แล้วนะครับเราลงมาโอ้ขาดของเพียบเลยว่ะ เดี๋ยวเราต้องฟาร์มกันนะ ของของมันยังขาดอยู่เออของขาดของขาด ผมต้องมันต้องฟาร์มของก่อนเออ เดี๋ยวฟาร์มเฟยความเลยนะครับฟาร์มไปก่อน เออฟาร์ม ชื่ออะไรนะ อุ๊ยลืมชื่อตลอดจำชื่อมันไม่ได้จริงๆดิ ฟาร์มไปครับ เดี๋ยวผมขอแบบ speed คลิปนะเพราะว่า มันจะนานมากในการฟาร์มเนาะ อ่า มาแล้ว ครับฟาร์มวาทันตาหินอีกแล้ว นะครับเมื่อกี้ไม่มี airdrop ลงไงผมก็ ลองไปดู airdrop ดูเผื่อจะมีของดีไงเออแต่ดูแล้วเป็นของเกลือทุกทีเลยว่ะ นะเราวิ่งไปดูกันอันนี้เผื่อแบบเผื่อจะเป็นของดีก็ได้ เออ ไม่แน่ไม่แน่ ไปครับวิ่งไปกัน ถึงละ airdrop เสียกันด้วยนะเออ ยี่ห้าเดี๋ยวยี่ห้ายี่ห้า นุ่มผมดิยี่สี่โอ้โห ทีเดียวเองไม่เอาไม่ไม่ได้เฉย อะไรวะ โอ้ไม่ได้เฉยลงกับเต่ามาดิ กุดหงิดครับ อีกแค่นิดเดียวมันก็ไม่ให้ เออไปยี่สิบสี่ มันตั้งได้ว่ายี่สิบห้าจับไม่ได้เอาเอาเขาเรียกว่าไงนะเอาของไม่ได้ใน airdrop ปะโถ หงุดหงิดจะลงกับลงกับเต่า ยิงมัน ยิงแม่งเลย เออ คือเต่านี่ก็ยังไม่ได้จับนะ เออไม่รู้จับยังไงเนาะ ใช้ยาสลบหรืออะไรยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะครับก็เลย ยังไม่ได้จับนะยิงไป ยิงเอาคนไปติดเอายิงไป ยิงไป เออ อะไรวะ มันขายนิดเดียวมันก็ไม่ให้น่าจะแบบเออน่าจะให้สักหน่อยหนึ่งอะไรอย่างงี้ บ้าไม่ให้เฉย เออ ก็เลยเสียดายครับของฟรี ก็เลยไม่ได้ซะเลยทีนี้ นี่เราเอาโลกทางไปเยอะแล้ว เดี๋ยว คือเราต้องไปแบบเขาเรียกไงไป ไปฟาร์มแร่เหล็ก นะครับในการทำอาน มันต้องใช้แร่เหล็กเออก็เลยแบบว่าต้องวิ่งเนี่ยวิ่งข้ามน้ำเนี่ย วิ่งไปที่เขานู่นเลย เออเขานู่นมันมีนี่อยู่แร่เหล็กนะ ซึ่งผม ทำการนะครับ ทำ quest อะไร quest มาแล้วเออตอนแรกผมเลเวลอะไรเลเวลเจ็ดใช่ป่ะ เออ part หนึ่ง part หนึ่งเลเวลเจ็ด อันนี้ผมเลเวลอ่าเลเวลยี่สิบสี่ อ่าทำ quest ล้วนเลยนะขึ้นเร็วมาก ขึ้น วันหนึ่งขึ้นเยอะนั้นอ่ะโอ้โหเยอะจริง เออเยอะจริง นะครับ วันหนึ่งขึ้นเยอะจริง ทำ quest quest ถ้ำอ่ะเอออะไรพวกเนี้ย ก็เลยเห็นไอ้พวกแบบพวกแร่ แร่เหล็กอะไรเงี้ยมันอยู่ทำมันอยู่อีกฝั่งของเกาะฝั่งนี้ไงก็เลยแบบเฮ้ยมีแร่เหล็กเพียบเลยเว้ย แล้ววิ่งมาครับตอนแรกก็ วิ่งมานะมาวิ่งมาตายครับจน เออ raptor ใช่ไหม raptor เออ raptor ก็ตะครุบตายสองตัวเรียบร้อย มันเนอะ ผมนี่แหละตายโอ้โหสองตัวขนาดนั้น ใช้โบล่าจับไม่ทันครับตายแล้วตะครุบตัว เออ คือมาแบบนี้ต้องแบบระมัดระวังจัดเลย คือผมกลัวจริงนะเว้ยมันไม่อยากตาย เอาจริงก็คือตายไปรอบหนึ่งที่ว่าไป นะ อันนี้เขาก็ ขึ้นมาเนี่ยหาหาแร่เนี่ยอุ้ยตกใจ บ้า เออ อุ้ยเสียงลิงดังว่ะ ขอโทษเสียงลิงมันดังไปหน่อย นะครับค่อยๆมาไม่ต้องรีบค่อยๆมาเดี๋ยวเจอเจอแล้ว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  นี่นี่นี่ใช้แร่เหล็กแร่เหล็ก ครับเจอขุดเลยสิรอแล้วนะขุดไปขุดไป รีบทำคือหันซ้ายหันขวานี่ไม่ใช่อะไรนะ เสียว raptor <laughs> นะครับรีบกลับบ้านก่อนนะครับ เออ ทิ้งหินก่อนวิ่งเดี๋ยววิ่งจะเจอ raptor วิ่งไม่ทันนะ <laughs> มาถึงบ้านไวถึงตาเห็นอีกแล้ว นี่ครับเลยรอบนี้น่าจะเขาเรียกว่าไงน่าจะใช้ได้แล้วนะเออ น่าจะคราฟได้แล้ว กลัวแบบว่ากลัวจับแล้วมันจะไม่มีอานให้ไงก็เลยแบบเออผมต้องคราฟไปก่อน ขาดอีกของอย่างหนึ่ง ของนี่มีไอ้นี่ไง เก็บหมดเลย มา การครับ อืมเสร็จละ เรียบเรียบร้อยยังเรียบร้อย ต่อไปธนูครับ ตอนแรกกะทำทำธนูไม่เอาไป ยิงกับไอ้เมกะไงเมกะโลดอนอ่ะเออ ก็เลยแบบค้าไว้เผื่อๆเพราะว่าอันเก่ามันจะพังละ อะไรเงี้ยอืม แล้วเก็บของครับเตรียมแบบ เตรียมพร้อมมันคือแบบจะจับ part นี้คือต้องได้ก็ต้องได้นะ เออ ไปครับผม การวิ่งตามลูกศรมุมซ้ายบนนะ ถ้าเรากดตรงถ้าเรากดตรง quest ใช่ไหมมันจะมีบอกว่าโลมาอยู่ตรงไหนเว้ยเออ แล้วก็วิ่งตามมันไปแค่นั้นแหละ วิ่งตามไป พอใกล้ถึงนะมันจะเป็น มุมซ้ายบนจะเป็นแบบวงๆนะมันจะเตือนให้เราเตือนปุบปับปุบปับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงกระพุนเสียงกระพุน ตอนนั้นมันอะไรวะ กระพุนเหรออ๋อกระพุนจริงแหละอุ้ย โอ้ไอเคไอเคตาย ไอเคผมเลี้ยงมันตาย ไอ้บ้าเอ้าลอยเคกูตายซะแล้ว ก็คืออ่าจะบอกว่า ตัวมาอยู่ตรงนู้นหมดเลยนู่น เฮ้ยอยู่กลางทะเลอยู่กลางน้ำนู่น คือตรงนี้มันไม่มีเลยเว้ย จริงเนี่ยเห็นไหม คือจะว่าไปตรงนู้นมันก็กระไรอยู่ไง เห็นไหมดูเพียบเลยลงมา น่า น่าไปจัดแต่มันมันติดครับ มันติดอยู่ตรงที่ว่า ใกล้ๆผมเนี่ย แถวๆเนี่ยอืม เห็นไหมมันอยู่แค่ตรงนั้นเองเห็นไหมลงมาผมไปไม่ได้เว้ย เห็นตรงนั้นไหมนะ นี่กระโดดดันมันอยู่ เออผมไปคือ เตรียมไอ้วงเท่งแน่ๆคือตายแน่ๆตรงนั้นอ่ะ มีกระโดดอนอยู่ประมาณสามตัวเว้ย อืม คือแบบไม่เสียดายจริงแบบ โอ้โห โลมาสุดเยอะมากแบบนั้นเยอะมากเลยนะ เออผมเลยคิดว่าแบบ ถ้าว่ายน้ำตามมันไปไม่ได้เว้ยผมต้องคาบเรือ เออผมต้องขึ้นมาคาบเรือเว้ย ซึ่งกดดูว่าเรืออยู่เลเวลเท่าไหร่วะ เออหาแป๊บนึงเอออยู่ไหนวะ เออ อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมมาคาบเรือมานะครับเพราะว่าเนี่ยคาบเรือแม่งนานสัตว์เลย ขอตัดไปเลยแล้วกัน มานี่ได้เรือแล้ว เออมาดิถึงเวลาจับเลยครับผม อ๋อ นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงทำเฮ้ย โอ้ โอ้จ้า ไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้แล้วจ้าเดี๋ยวตายบ้าเอ้ยโผล่มา เออบ้าหรือเปล่าไอ้หนุ่ม ฉันนึกว่าโอ้โหเอาจริงนะผมนึกว่ามันไปแล้วนะ เฮ้ย <laughs> นี่ไปดีไปดีนะ <laughs> ไปดีไปดีนะไอ้หนุ่ม เออ เดี๋ยวใช้ใช้เวลาหาคืนหารเดี๋ยวผมขอตัดก่อนดีไหม นะเผื่อเผื่อ อืมนานจริง หรือว่านานจริง แล้วเจอที่เจอเพียบเลยนะว่าเฮ้ย จับยากมากจริง คือที่ผมตัดมานี่คือ ผมได้จับนะดูทีละตัว คือแม่งจับไม่ได้เว้ย ในตัวในกล่องผมมียาคูณคูณสิบอยู่ ผมขอกลับไปเอาดีกว่านะ เดี๋ยวสปีดคลิปไปเลย เออ มาไปเอายาคูณสิบแล้วเนาะ เฮ้ยกดผิด นี่ไงนี่ไงกินไปเออเขาจะคูณสิบไปแล้ว หูยใส่เยอะสัส ใส่ยาคูณสิบคือได้เยอะจริงเมื่อกี้คือจับแบบนานนะ เออพอใส่ยาคูณสิบปุ๊บดูครึ่งหลอดเลย สี่สิบเก้าใช่ไหม ใช่ปะสิบเก้าเออคือสิบเก้าแหละ คือคือขึ้นเยอะจริง แล้วต้องตามรอแล้วนะ ไม่อยากพลาดนะครับแบบ quest นี่คือต้องเสร็จไงเออ quest คือต้องเสร็จ พามาดูได้เอ้ย น่ารักเกิน เนี่ยตามจีบต้องต้องนี่ต้องตามจีบแบบพี่เบอร์ไหมขอเบอร์หน่อยสิเออขอเบอร์หน่อยสิอีหนู ตามจีบครับตามจีบเฮ้ยเองจะเองเองจะไปไหนแล้วนะ เองจะไปไหนแล้วนะเฮ้ย มาดีก่อนมาดีก่อนเฮ้ย เอาไปไกลเลยเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วหิวยังยังไม่หิว อืมตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ คือไปยืนเจ็บหิวแล้ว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  อุ้ยกระเต็ม รออะไรวะน่ะ โอ้โหแม่งเหลือนิดเดียวก็ไม่ให้ด้วย เกือบเต็มแล้วอีกรอบเดียวอีกแค่รอบเดียว จ้องหน้าไว้จ้องหน้ากันไว้เผื่อท้องเผื่อท้อง ว่าโลมาแล้วไม่ใช่ประกาศเอาเลย <laughs> เอาเลย โอ้โหไฟไปไหนวะน่ะเฮ้ย เฮ้ยไปดีก่อนเฮ้ย แล้วมึงอย่าเทกูเฮ้ยโลมา มานี่ มานี่ กดติดไม่ติดเรียบร้อย ตายแล้วเออมาดี มาดีครับน้องๆ เอ้ยพี่ได้โลมาแล้วว่ะเฮ้ย ไงครับเออธรรมดา เออ ไป นะครับนั่งขี่โลมา ขี่โลมากลับเลยต้องรอนะ นะ อ๋อ quest คือเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เป็นยังไง อ๋อธรรมดาที่ไหน เอานะครับผมก็ ต้อง ขอขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีไม่ใช่นะครับก็ต้องขอ กล่าวสวัสดีนะครับแล้วก็กล่าวขอบคุณที่ได้เข้ามาดูคลิปผมเนาะ ก็คลิปนี้ก็จับไปที่เรียบร้อยนะครับโลมานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะต้องไปจับ เอ่อเบนท่าเนี่ยพากระเบนเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ see you again สวัสดีครับผม